ถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สายบุญทุกท่านค่ะ ถึง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลพระยาบันลือ หมู่ที่ 2 นะคะ วันนี้ก็วันที่ 14 ค่ะ ครั้งที่แล้ววันที่ 7 สิงหาคม เราได้มาเยือนโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ วันนี้มาอีกนะคะ เพราะว่าได้ทราบว่าหลังคามุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีการก่ออิฐ เป็นเราใช้เป็นอิฐปูนนะคะพี่ฤทธิ์
ค่ะ
ค่ะ เราไปชมกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้พาสายบุญไปชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ เร็วนะคะ
ระวังนะคะ
ระวังนะค่อยๆเดินกันนะพวกเราในเขตอย่างก่อสร้างอะค่ะต้องระวังนะ
จริงๆวันนี้เมื่อช่วงเช้ามีกิจกรรมของโรงทานวิหารพระโพธิสัตว์จิตธรรมดีครั้งที่
โอ้
20 ค่ะ เมื่อเสร็จจากกิจกรรมในช่วงเช้าแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายก็ถือโอกาสมาตรวจ การทำงานของทางทีมช่างนะคะ ในเรื่องของหลังคาค่ะ ซึ่งส่วนที่หญิงกับพี่ฤทธิ์แล้วก็พี่พิเพิ่นยืนอยู่นี้นะคะ เป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ
ค่ะ
จากที่ทุกท่านทราบค่ะจะประกอบไปด้วยห้องน้ำชายหนึ่งห้องนะคะห้องน้ำหญิงหนึ่งห้อง
ค่ะ
แล้วก็ ห้อง
ห้องคนค่ะคนชราค่ะ
คนชรา คนชรานะคะ
ค่ะคนชราค่ะ
พี่เชิญตรวจค่ะ
ค่ะ
เราเข้ามาดูด้านในนะคะ
ค่ะ โอ้ห้องกว้างขวางดีนะคะน้องหญิง
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับรถเข็นก็สามารถจะเอาเข้ามาได้ปลอดภัยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ
กว้างขวางดีมาก้ แน่นหนา
ค่ะ
ก็เราใช้การ
ค่ะ
ก่อผนังนะคะ เป็นอิฐปูนค่ะท่านคะ
อืมค่ะ แข็งแรงค่ะใช้ได้เลย
จะได้ยินเสียงไหมคะ
ยินเสียงกับกับค่ะ
แน่นมาก อันนี้น่าจะห้องน้ำค่ะ ก็เป็นห้องน้ำชายหญิงนะคะ
ค่ะ
ชายหญิงนะคะห้อง
ค่ะด้านในกว้างขวางดีนะคะ หุ่นสันทัดอย่างพี่นี่เข้าไปหมุนตัวได้สบายเลย
อ่ะสาธิต ได้อยู่ค่ะทำธุระได้อ่ะ
แล้วก็พอถ้าเกิดว่าส่วนของห้องน้ำเสร็จแล้วค่ะ
ได้อยู่
เดี๋ยวเราจะ เทียบสีนะคะ ว่าจะใช้สีอะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้ก็แบบเอาพลาสติกมาลองเทียบดูนะคะ ว่าสีอะไรจะเหมาะสมกับสถานที่ที่เป็นโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็อาจจะเสริมด้วย หลักฮวงจุ้ยนิดหน่อยนะคะ สายบุญ
ผู้รับบริการซึ่งปกติออกมาเนี่ย ห้องน้ำมีห้องเดียวแล้วนั่งรอกันเยอะๆ
อ่า
ตรงนี้คือมันก็สะดวกแล้วก็มีที่นั่งรอด้วยทีแรก เห็นผมว่าเล็กนะทีแรก
ใช่ใช่ใช่
พอดูแล้วเฮ้ยดูใหญ่ดูแบบไอ้นี่มากเลยดู
อารมณ์ ก็มีข้อดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเจตนาที่อยากจะสร้างคือเราเห็นเวลาคนมาครับบางคนก็
ครับ นั่งรอที่ตั้งนั่งรอก็แดดตรงนี้ก็มีแดดก็ครับ
ใช่ ก็รู้สึกว่าถ้าเราสามารถระบายออกได้ก็จะทำให้
ตรงนี้ได้ร่มรื่น ครับครับ
การอะไรนะการแออัดใช่
การรักษาระยะห่าง
แออัดใช่
และอะไรที่เป็น
ด้วยค่ะ
ครับใช่
เกี่ยวกับการติดเชื้อก็จะเบาบางลง
ครับครับ
ก็เลยว่าตรงเนี้ย
คุณหมอจะได้มีที่พักคอยด้วย
ก็ถือว่าดีครับดี
ใช่ใช่
แบบ
แต่อันนี้คือคุยกันปั๊บสัก ไม่กี่เดือนเองแป๊บนึง
<laughs> ใช่
อ่า
โอเคได้นะครับ
เร็วเลยนะคะคุณหมอ
แล้วคนไข้เข้ามาตลอดก็เป็นประโยชน์คนไข้มากกว่าครับกับที่รอนานๆครับครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็อย่างน้อยเป็นประโยชน์เป็นสาธารณประโยชน์เนาะ ก็เป็นสมบัติของทุกคน
ผมจะตั้งไว้ข้างหน้าเอาไว้ข้างหน้า
โอเค
นะฮะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยใครมาคนผ่านเพราะไม่มีรั้วไงคนผ่านทางมาเฮ้ยอยากจะเข้าห้องน้ำอะไรไม่มีก็เห็นตรงนี้ก็เข้าตรงนี้ได้ตรงนี้
ดีดีดี
เป็น
ได้อะครับ
ดีครับใช่
ประโยชน์เผื่อแผ่ด้วย
ตรงนี้ได้
ใช่ใช่
นะคะ
ครับเพราะผมไม่มีรั้วไงไม่ได้ปิดรั้วไม่ได้อะไรครับใครเข้ามาก็ตรงนี้ได้
ใช่ ใช่ดีเลยครับ อย่างเงี้ยดี
คุณหมอก็อนุญาตด้วยใช่ไหมอ๋อ
ครับแต่ห่วงเรื่องความสะอาดอย่างเดียว
เนาะเป็นห่วงรักษา
ก็
ก็เป็นสาธารณประโยชน์ที่ดีใช่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
โอเค
คืออย่างนี้ค่ะพี่โยคะพอดีวันนี้เจอคุณหมอโดยบังเอิญหนู
ครับ
ก็เลยอยากจะเพิ่มเติมในรายละเอียด
พอดี นั่งคีย์เรื่องส่งข้อมูลเรื่องโควิดอยู่ต้องเตรียมเข้าตรวจเตรี
อ๋อ
อ๋อ
ยมตรวจเอ็กซเรย์เตรียมเจาะเลือด
ก็หลายเรื่องเนาะ ใช่
เพราะจะได้ออกเห็นทีมงานพอดี
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ครับ
คืออย่างนี้ค่ะเป็นได้เป็นรายละเอียดไปค่ะพี่โยพอดีว่าคุณหมอเคยแจ้งถึงความจำเป็นในเรื่องของ ที่
วัดออกซิเจน
วัดออกซิเจนค่ะปลายนิ้วแล้วก็ปรอทวัดไข้ค่ะซึ่งเดี๋ยวทางเราก็จะ
ครับ
หนูแจ้งรายละเอียดคุณหมอไปแล้วว่าทางกลุ่มของเราอะค่ะ จัดเป็นกิจกรรม ใดก็ตามอะค่ะก็จะมีเรื่องของเงินร่วมบุญที่จะต้องแจกแจงสายบุญรับทราบอยู่แล้วในส่วนของห้องน้ำเนี่ยค่ะถ้าพอจะแบ่งปันเป็น
อืม
ที่วัดออกซิเจน
อืม
แล้วก็ที่วัดไข้ได้อะค่ะก็อยากจะขอทราบรายละเอียด
ตัวนึงก็
อืมอืม
ของทางคุณหมอถึงในความจำเป็นว่าเป็นจำนวนเท่าใดอะไรเงี้ย
ก็คุณหมอก็เขียนมานะครับ
ครับตัวนึงก็ไม่แพงตัวละ
แจ้งมาแล้วกันใช่
200 กว่าบาทอะไรเงี้ยมันไม่ได้แพงเยอะครับไม่ได้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่คือก็
ก็ให้คุณหมอส่งตัวอย่างรูปมาให้เรา
แพงเยอะ
ใช่ใช่ก็ได้ตามสเปคคืออย่างนี้
เป็น มาตรฐานค่ะ
ทางมูลที่เนี่ยขอให้ทำแล้วแล้วได้ใช้
อันนี้
ไอเนี่ย
ได้ใช้แน่
ความหมายของประโยชน์ผมคือมันได้ใช้ถ้าได้ใช้เนี่ยมันจะมีคำว่าถูกและแพง
อืม
ครับ
แต่ถ้าซื้อถูกมาแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยแพง
ครับ
ถ้าแพงซื้อมาแต่ได้ใช้นี่ถูกมันจะเป็นเรื่องพวกนี้ครับ
ค่ะแล้วก็คุณหมอยังบอกว่า
ครับครับ
ชุดถุงยางชีพที่ทาง สายบุญกลุ่มจิตธรรมดีบ้านจิตธรรมดีและมูลนิธิจิตธรรมดีได้มอบให้อะค่ะ
ครับ
ก็เป็นประโยชน์อย่างมากในครั้งที่แล้ว
ใช่เพราะว่าตอนนั้น
ค่ะ
คืออบตก็มีงบตั้ง
คุณหมอ
ครับ
ก็เอาตรงนั้นอะ support ไปก่อนเลย
อ่าโหดีเลยครับก็อย่างที่คุณหมอทราบนะครับว่ากลุ่มเราเนี่ย
นะครับ
มันมีสายบุญเพื่อนสมาชิกที่เรามองในทิศทางเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็อย่างน้อยคือในช่วงเวลาของชีวิตคนน่ะก็มีประโยชน์ดีสุด
ครับ
เพราะว่าค่าของเงินน่ะบางทีมันก็ไม่ใช่แค่ว่าจะซื้อบำรุงตัวเองไงมันอาจจะเป็นเราใช้เพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์อย่างเงี้ยครับพอดีเราเจอเพื่อนสมาชิกที่มีแนวทางเหมือนกัน
ครับ
ก็ทำให้กลุ่มเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมา10 กว่าปีเติบโตกันมาเรื่อยๆทำกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ก็ดียินดีเนาะ
ครับ
ค่ะก็ดีใจมากๆ
ใช่ยิ่งอย่างนี้ใช่
ครับ
นะคะที่ได้มีโอกาสเนาะ
ใช่
คือตรงนั้นถ้าได้ครับผมก็จะเอาไปใช้ในส่วนของศูนย์พักคอยในส่วนหนึ่ง
ได้ครับได้เพราะวันนี้ก็มีศูนย์พักคอยของอบต
ครับ
ได้แจ้งให้คุณหมอทราบเหมือนกันค่ะซึ่งตอนนี้คุณหมอก็ยุ่งกับการเนี้ยค่ะช่วยเหลือคนทุกซอย
โอเคโอเคได้ได้ ใช่คุณหมอต้องเหนื่อยหน่อยใช่เพราะเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ เพราะตอนนี้คือวันจันทร์เนี้ยศูนย์พักคอยจะเปิดแล้ว
ใช่ โอเค
ที่พยายามเลยตรงหมู่สี่ตรง
ค่ะ
เนี้ยฮะก็จะเปิดวันจันทร์นี้ก็ใครก็ตามถ้า ATK เหมือนกับ test kit แค่15ทีโพสเนี่ยผมก็จะเอาไปแยกไว้ตรงนู้นเลยเพราะว่า
โอเค
ถ้าไว้บ้านเนี่ยโอกาสที่เขาจะแพร่กับญาติเยอะแล้วคือตัวอย่างมันมีแล้ว
อืม
บ้านที่มี8 คน ตอนนี้เป็นไป6แล้ว
อ๋อ
อย่างเงี้ยคือบอกว่าบอกว่าเฮ้ยผมแยกได้นะแยกได้นะแต่พอถึงจริงเข้าปุ๊บพอถึงเวลาเข้าจริงๆ
มันไม่ได้
ก็ไม่จริง
มันไม่ได้ไงมัน
เนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ตามที่พูดเลย ครับบางบ้านก็เด็ก2
ก็เป็นเรื่อง
ขวบก็ ติดแรกหายไปด้วยพอเขาเปิดศูนย์ก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นแล้วก็จะใช้ตรงเนี้ยให้เป็นประโยชน์กับ คนที่เขาต้องไป รักษาตัวอยู่ตรงนั้น
ใช่ศูนย์ที่อบตหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ศูนย์พักคอยตำบลพระยาบรรลือค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่เพราะเห็นท่านนายกอะครับ
เขาเปิดแต่อาทิตย์ที่อาทิตย์ตั้งแต่ต้นเดือนอ่ะอาทิตย์ไหน
ได้ ใช่
ที่หนึ่ง
มัน สองหรือวันพุธที่3หรือเท่าไหร่ครับเปิด
สอง
ค่ะ
แต่ว่าคือยังไม่พร้อม
ก็ท่านนายกอะครับได้โทรแจ้งผมว่าเนี่ยเปิดศูนย์ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการขนย้าย
รถรับส่ง
มี
ผู้ป่วย
เนี่ยเพราะว่า ผู้ป่วยเนี่ยปัจจุบันที่ทำอยู่ก็คือ โรงพยาบาลไม่ไหวแล้ว
อ่า
ก็คนไข้ถ้ามีกำลังก็ไปเองแต่การเดินทางเนี่ย
นี่นะครับ
ต้องหนึ่งรถกระบะแล้วคือก็คนขับก็คือติดคนไปนั่งไปเงี้ยนั่งกระบะไปอ่ะนั่งถ้าเกิดฝนตกแดดออกเนี่ยมันก็
อืม เนี่ย
ไปไม่ได้เนาะ
เห็นว่าถ้าว่านายกทางขอทางมูลที่เรื่องรถ
เนี่ย ใช่ก็เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยครับ
ตู้
ครับ
วันจันทร์เนี้ยพอดีท่านนายกไปซื้อมาแล้ววันจันทร์นี้ก็ทำพิธีส่งมอบกัน
อ๋อ
ใช่ก็ได้ใช้เป็นประโยชน์เอ้ยเราดีใจว่าถ้ามันเป็นเหมือนแบบ
เออ
เหมือนสายใยล้อเป็นกงวงกลมเดียวกัน
เพราะถ้าถามว่าเป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์มากเพราะว่า
ครับ
คนเวลาเช็คคิดโพสต์ปุ๊บเนี่ยเราไปรอ
ครับ
วันหนึ่ง2 วันจะต้องไปตรวจ
โอเคโอเค
เอ็กซเรย์หรือเจาะเลือดก็ต้องรถพาไป
อ่า
แล้วก็คนที่ป่วยแล้วที่เข้ารักษา5 วันต้องเอ็กซเรย์ปอดต้องรถพาไป
อ๋อ เนี่ยก็ดี
รถตรงนั้นก็คือถ้าเกิดว่า ช่วงนี้หน้าฝนบางทีนัดกลางวันบางทีฝนตกก็ไม่สะดวกถ้ารถตู้เนี่ย
ครับ
มันก็สะดวก
ก็เนี่ยเออใช่ก็เนี่ยแหละครับท่านนายกแจ้งมา
นะแต่ว่าคือมันต้องกั้นตรงระหว่างคนขับตรงเนี้ยตรงคนขับกับคนตู้เพื่อที่ว่าเชื้อมันจะไม่กระจายไปได้ประมาณนั้นนะครับตรงนั้น
ใช่ครับใช่ อ่า เนาะ
เป็นประโยชน์มันประโยชน์มากนะเป็นประโยชน์มากครับเป็นประโยชน์มากเลย
มันก็ดี ดีเลยครับดี
รถยนต์เนาะ
ก็ถือว่าเราได้ช่วยกันประคองกัน
ได้ใช้เลยได้ใช้เลยเพราะว่าศูนย์เปิดพอดีครับได้ใช้เลย
ใจได้ประคองกันไปเนาะให้
<laughs>
ใช่
พ้นนี้
ครับครับ
ค่ะแจ้งคุณหมอ
ครับ
ยังไงเป็นกำลังใจให้คุณหมอนะ
ไว้
<laughs> ครับ
ครับนะครับเป็นกำลังใจให้คุณหมอ
ครับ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 
อ่ะไปส่วนต่อไปอันนี้อะไรนะคะน้องหญิง
ต่อจากนั้นค่ะ ก็จะเป็นศาลาพักคอยค่ะก็ที่นั่งไม่เกิน15ที่นั่งซึ่งครั้งที่แล้ว ที่สายบุญได้รับภาพการติดตามรายละเอียดจากทางพี่โยและคุณพี่นายนะคะที่ได้ลงพื้นที่ค่ะยังไม่ได้ก่อสร้างหลังคาเลยค่ะตอนนี้หลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนของพื้นก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเหลืองาน ก่อสร้างทางเหล็กค่ะที่นำมาทำเป็นที่นั่งไม่เกิน15ที่นั่งนะคะแล้วก็ เป็นระแนงค่ะก็ศาลาพักคอยก็คาดว่าน่าจะเสร็จในอาทิตย์หน้านี้นะคะ
ค่ะกว้างขวางนะคะศาลาพักคอยเห็นแล้วปลื้มใจเอ๊ะเก้าอี้ที่บอกว่าจะทำเป็น15ที่นั่งอยู่ด้านนี้ใช่ไหมคะ
อยู่ทางด้านนี้ค่ะเพื่อที่จะหลบ
อ๋ออยู่ด้านนี้นะคะ
ด้านหลังของโบสถ์
แดดหลบฝนใช่ค่ะ
อืมดีจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็
ค่ะ
วันนี้
ศาลาพักคอยใช้สำหรับทำอะไรคะของโรงพยาบาลนี้
ก็เวลาที่ผู้ป่วยมานะคะบางท่านก็ต้องมีญาตินะคะมาส่งเราก็ถือว่าส่วนนี้เอาไว้ให้ ทางญาติเนี่ยได้มาพักคอยผู้ป่วยและยิ่งในสถานการณ์ช่วงนี้ที่โรคระบาดความจำเป็นในเรื่องของการรักษาระยะห่างนะคะก็มีความสำคัญก็เชื่อว่าศาลาพักคอยนี้ก็จะช่วย
ก่อน
ให้ ผู้ป่วยแล้วก็ทางญาติได้มีสถานที่อะค่ะได้แยกระหว่างกันนะคะและอย่างน้อยๆค่ะ สถานที่ศาลาพักคอยเนี้ยค่ะก็จะเป็นประโยชน์เป็นสาธารณประโยชน์กับโรงพยาบาลในอนาคตที่จะต้องรับผู้ป่วยมากยิ่งขึ้นค่ะ ตลอดจนถึง กำลังของทาง คุณหมอเองนะคะ ถ้าเกิดได้มาโอกาสมาเข้าห้องน้ำถ้าเกิดว่า ต้องมานั่งรอคิวอะค่ะก็จะได้มารอที่ศาลาพักคอยของเราอะค่ะ ก็ถือว่าจะเป็นสาธารณประโยชน์ต่อไปมากเลยค่ะสาธุทุกท่านค่ะ
ก็นี่จุดเด่นของศาลาพักคอยเรานะคะ มีต้นไม้อยู่ในศาลาพักคอยด้วย นี้เป็นเจตนาแต่แรกเลยเนาะใช่ไหมคะน้องหญิงที่เรายังเก็บ
อ๋อใช่ค่ะ
ต้นไม้
ถ้าเกิด พี่อวิ ถ่ายขึ้นไปอะค่ะจะเห็นเป็นตัวเลขนะคะบนต้นไม้ เป็น187 27และ70นะคะ อันนี้ทีมงานก็เห็นโดยบังเอิญกับการมาตรวจนะครั้งนี้นะคะ
อ๋อเหรอ
อีกครั้งนะคะ เป็น187 27และ70นะคะ โอเคค่ะเผื่อสายบุญทุกท่านนะคะ ถือว่าเป็นของฝากนะคะในการที่มาตรวจห้องน้ำในวันนี้ค่ะ ก็ยังไงก็ตามค่ะ ทางทีมงานนะคะก็จะคอยนำรายงานรายละเอียดทางที่ได้แจ้งสายบุญทุกท่านรับทราบนะคะ เราจะติดตามการสร้างห้องน้ำและศาลาพักคอยครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะเพื่อที่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นห้องน้ำของสายบุญกลุ่มจิตธรรมดีบ้านจิตธรรมดีและมูลนิธิจิตธรรมดีที่จะเป็นสาธารณประโยชน์ครั้งแรกของเรานะคะ แล้วพบกันนะคะ
การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ จะร้ายจะดี ทุกคนล้วนมีความหวัง ต้องอยู่รอดได้ด้วยตน รวยหรือจนไม่พ้นเวรกรรม เรียนรู้เส้นธรรม ชื่นช่ำดังบัวเบ่งใบ บ้านจิตธรรมดีคือที่พำนัก ดังสายน้ำหลากหลังรวมเทพนาคาสาย